สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
โอ้เห็ดของหวานบ่เป็ดน้อย
จ้า เฮ็ดของหวานบ่าวเบี้ยวเราไปหาหน่อไม้มาเป็ดก็เลยเฮ็ดของหวานตื้มกันจ้าจ้าพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องเป็ดน้อยเป็นเห็ดของหวานกันครับอ๋อมื้อนี้มี สาคูอันไหนเนี่ยเป็ดน้อย
มื้อนี้เฮ็ดสาคูเผือกจ้ามื้อนี้
มื้อนี้เป็นสาคูเผือกนะครับพี่น้อง
สาคูเผือกมะพร้าวอ่อนจ้า
เป็ดน้อยเป็นเห็ดเสริมมันหน่อไม้อันบ่าวเบี้ยวพร้อมนะครับ
เห็นบ่าวเบี้ยวเอาหน่อไม้มาพี่น้องเบิ่งเห็น
เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวหน่อไม้มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับเดี๋ยวพี่น้องในของหวานครับ
มาเลยจ้าบ่าวเบี้ยวแหงให้หน่อไม้รถบ่าวเบี้ยว
เดี๋ยวไปแพ็คหน่อไม้เนาะ
แพ็คหน่อไม้รถ
เดี๋ยวไปเอาถุงกัน
ว่าจะได้ให้เราไปเต้าเว้นจ้ะเพราะว่า ฝนจ้ะครึ้ม ฝนจะหำ ฝนจะหำพอค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวแพ็คหน่อไม้กันครับวันนี้ครับพี่น้อง แพ็คหน่อไม้ไปขายวันนี้หน่อไม้ไม่ได้ต้มเนาะวันนี้ ย่านพันต้มย่านมาหันเนาะ ขายเป็นหน่อไม้สดเลยครับมันหน่อไม้ดิบเลย หน่อใหญ่ผสมหน่อน้อยไปแล้วครับมันก็เลย ลูกคนมันก็มักเอาไปแกง เอาดิบๆไปเอาเทือยังไม่ต้มเลย
อืมถุงห้วยไว้ดิ
อืม ถุงขึ้นหนาดีอยู่คือนั่นใช่ไหมเนาะ
ถุงเพิ่นอยากกัน จังไดผู้จัดถุงก็ได้ เอาผสมกันได้เบี้ยว
อ่า ส่งกันไปครับถุงละโล ยำพี่น้องมัน โลกวัวใส่เป็นโลกวัว ตอนนี้ ก็เลยเห็ดถุงละโลครับมันนี่
ตอนแรกกัน
น้ำไม่ดิบ
ว่าจะไปเฮ็ดละจ้าน้ำหวานบัดนี้ ว่าเราได้ขายหน่อไม้จ้ะก็เลยได้เฮ็ดตื้มกันเลยไปเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่า เออ เออเจ็บมือ
เจ็บเลยนะ บะหมี่มาปาดนี่
ก็จะได้อันรายได้ตื้มกันนะจ้า ไปขายหน่อไม้พร้อมขายของหวานพร้อมจ้ะ เนี่ย
หาอะไรเล็กๆน้อยๆไปแล้วครับน้อง
ยางก็ขาดดีดี
เออดึงแห้งเลย ยังไม่มาตรฐานป่ะ
ยางก็ไม่ได้มาตรฐานถุงก็ไม่ได้มาตรฐานจ้ะ
<laughs>
เนี่ย ขาดอีกแล้วเส้นที่สามมาดิดิ
เอา ยางมันอายุนี่เนี่ย
ยางต้องซื้อแบบนั้นต้องซื้อแบบที่อันเพิ่นเป็นลายๆสีค่ะนะ
อืม
เพิ่นจะมันก็กัน ซื้อรุ่นหนาเลยอย่างอ่ะ มาจ้ามาเอาน้ำหวานกับน้องใหม่ไปกินด้วยจ้าพี่น้อง
นะครับ หวานนะครับพี่น้อง หวานว่ามันน้องใหม่บ้าเบี้ยวอยู่ในถุงหมดเลยมัน
แล้วเดี๋ยวก็จับค่อยๆเห็นปะ
เฮ็ดซอยกันนะครับพี่น้อง น้ำไปน้ำไม่ไปน้ำนะครับ
คนละอย่างไปจ้ะ
น้อยยาวพอไปสิหันออกมัน ยาวกว่าถุง
น้ำเป็นเครื่องกันเลยตัวบ้าเบี้ยว
อืม หันเครื่องเอานั่นละ
อืมถุงนี้กับหัวได้ไหม
หัวอีกแล้ว
เอาค่ะเปลี่ยนเอา มันเป็นน้ำเหล็กอันนี้เพิ่นกอเพิ่นน่ะเนาะ
อืมคืออยู่
เพราะว่าแต่ก่อนเขาแพ็กมันบ่ค่อยหัวนะเนาะ
แม่น
น่าจะเป็นเหล็กเพิ่นกอจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยอันนั้น
โอ้น้องใหม่มีแต่น้องงามดิมัน น้องใหม่มีแต่น้อยใหญ่ครับพี่น้องมัน ตัวใหญ่ใหญ่งาม
ไปสองดอนมื้อนี้จ้ะ สองปลามันบ้าบ้าเบี้ยว
วันนี้ไปสองปลาครับ ปลาน้องใหม่กับมันย่อมมาย่ำนะครับบ่ค่อยมีปลาใหญ่หรอก เพราะว่า
เจ้ากับบุกเบิกไว้แล้วจ้ะ
บุกเบิกเป็นปลาเขาปลานั่นมัน
ปลาเขาบางคนทีเพิ่นมันก็แบบ ถมไว้ทานขายจังซี่เนาะบ้าเบี้ยวเนาะ
ครับ
มันก็ถางออกเบิดจ้ะแมคโครแมคเกต
ผมไม่ขายเนี่ยแต่ทางกันป้าเป็นป้ายางพาราเป็นน้าเป็นยังไปนะครับเป็นหลายอย่าง
เพราะว่าที่อันจะเลินจ้ะซุมื้อนะ
เขาเจ้าก็จะนั่นแหละเนาะมันจะหาว่าไงคือ ประเทศเจริญขึ้นแล้วกับรถไถรถนั่นก็หลายครับเพิ่นก็
ทางจะมาแม่นจ้ะ
มีนายทุนนั่นเอาไปเฮ็ด
แต่ก่อนนั่น ผู้เฒ่าทางป้านี่ ใส่มีดเด้อจ้ะ บุกเบิกที่น่ะจ้ะ
สมัยตะกี้บ่ทันเจริญเลย
ซุมื้อนี้อั่น ง่ายบัดนี้ ต้นไม้ใหญ่เป็นกระใส่แมคโครดุดเอารถนี่สินะจ๊ะ
อืม แมคโครต่ำรถขึ้นมานี่ง่าย ง่ายถ้าก็จะ คือว่าต้องใส่เงินแน่
ทุนแรงเบาแรงแต่ว่าก็ เสียทรัพย์
<laughs> ธรรมดา
แลกกันจ้ะ
เด้อพี่น้องว่าหน่อไม้ไปแกงนะครับ
ได้หลายแล้วตอนนี้ บ้องมาผสมกันไปบ้าเบี้ยวผสม
แม่
น้อยใหญ่น้อยน้อยไปบ้อง
บาเบลผสมเลย หมุนไปครับถุงละโลกว่านี่แหละ
สาคูเผือกก็จะนี่ หอมหอมนะว่าเบี้ยวหอมเผือก
หอมครับ ผู้เฒ่าคนมักจ้ะ ถ้าเป็นสาคูส่วนมากผู้เฒ่ามันก็มากิน
ล่องคอดีมั้ย
ลองพอดีผู้เฒ่ามันมัก
กินกับข้าวเนาะบางคนเนาะผู้เฒ่า
โอ้มันกินได้ผู้เฒ่า
กินน้ำหวานกับข้าวจ้ะ
ผู้เฒ่ามันกินน้ำหวาน ง่ายๆผู้เฒ่าสมัยเก่า
บ้าเบี้ยวกับสิบ่เฒ่าบ่ซั่นนะบ้าเบี้ยวกิน
ว่าเบลกินอันนั้น น้ำหวานกับเขากันเนี่ย
อืม
เฒ่าแน่แล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> แพงมาเท่าไรแล้วครับ ยัง แข็งแรงอยู่ยัง
ลูกสองเมียสามบ่
ยังไปหาอยู่หากินได้อยู่ครับ
ฮะเบี้ยว
ฮะ
ลูกสองเมียสาม
โอ้ย ลูกสองเมียเดียวนี่ละ ไปทำ
จ้าให้ผสมกันไปพี่น้อง ถ้าจะให้เราไปขายต้นน้ำใหม่ก็เสียดายจ้ะ เสียดายของหวาน
เพราะว่าพี่น้องมันกินทุกมื้อแหละครับเฮ็ดไปมันก็ซื้อแล้วดอกในหมู่บ้านกันเลย พี่น้องมันซื้อ
ก็อุดหนุนดีเนาะ
โอ้นนดีไร พี่น้องมันซื้อซอยดี
มันพอข่าวเว้ามวนบ่
พ่อค้าก็ กับเว้า นั่นแหละครับแบบเออซื้อของหวานซอยนะครับ
พ่อค้าดู
ของหวานแซ่บนะ ลูกค้าเลยติดใจ
ย่องกันเองที่เป็นอาจารย์
มีคนยอมเราชอบกันเองดีไหม เด้อพี่น้องของหวานไป ซิมไปทานกันนะครับ บอกมันนะ น้อยเยอะครับ หน่อยผสมใหญ่ใหญ่ผสมใหญ่ไป หายากและน้องใหม่ก็ได้ ถึงย้ำมันออกก็คือหรอก
จักน้อยนี่ละ แข่งกันให้ทันนะบ่าวเบี้ยว
จักหน่อยจะไปมีปลาน้องใหม่แล้วนะเป็นน้อย
บ่แม่นนี่ฝนตกมานี่นะ ทันเสียนหน่อไม้บ่หั่นนะบัดนี้
อืม โอ้ ขันบ่ไปนั่นอีหลีบ่ทันเพิ่นเลย
แต่มื้อนี้ก็ยังพลาดอยู่นะบ่าวเบี้ยวเนาะ
พลาดเดี๋ยวมันก็ได้ไป งานว่าไปก็เช้าแน่ก็ยังงั้น
มีคนไปก่อนจ้ะมื้อนี้
พี่เนาะ เพิ่นเอาไปกินก่อนนี่ก็
บ้าน แถวบ้านบ่าวเบี้ยวก็คนก็หาอยู่หากินหลายนะจ้ะ
ครับเพิ่นหากินเหมือนกัน ไม่ว่าเราไปขายหน่อไม้นี่ หน่อไม้บ่ครับโอ้ของแม่กำลังแกงอยู่นี่อยู่ในหม้อเนี่ย ของเพิ่นกำลังแกงอยู่ในหม้อคือกัน เจ้าก็ไปหาคือกันนะ
ไปหา ผู้ลางคนก็อยากไปเล่นที่จ้ะไปหาหน่อไม้นะบ่าวเบี้ยว
ไปเล่นไปครับ
ต่างว่าไปแบบ ไป
กินข้าวปลาไปยังที่นี่นะ
อืมไปซ่องเบิ่งหยังซี้ล่ะจ้ะ
ปลาหน่อไม้มันบ่ยังหรอกครับซุมื้อนี้น่ะปลาหน่อไม้มันนั่นเหลือหน่อยแล้วครับพี่น้อง โอ้โหมีสักสองหลายครับ เดี๋ยวสุดท้ายเอาใส่มาโทโลกว่ะ
ใส่เบิดโลดบ้องนะบ่าวเบี้ยว
เอ้าตรงนี้บ้องหลายเนาะ
ตื้มให้พี่น้องน้ำโลด
ใส่ใส่ใส่เพิ่นไปแล้วเนาะ บ้องอ่อนๆหรอกครับพี่น้อง บ้องกัน หน่อไม้แล้วครับ
จ้า
ครับพี่น้องโอ้คุณน่ะเป็นหน้ายาง
หืม
เชี่ยยาง มาเดี๋ยวมา โอ้น้ำมันในถุงนั่นเป็นไง
บ่าวเบี้ยวจ้ะ
ครับน้องใหม่บ้าเบี้ยวใส่ตะกร้าหน่อยนี่ใส่หน้ารถ
ได้อยู่แบบบ่าวเบี้ยวบ่เอาตะกร้าอันนี้มาใส่
ฮะ
อันนี้นั่นน่ะ มันจะมา
บ่มันจะไปยากนะครับเอาใส่นี่แหละ ได้อีกแล้ว เดี๋ยวมาไปเลี้ยงให้ดี หนึ่ง ไป หนึ่งถุง สองถุง สามถุง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าโอ้น้องใหม่ได้เก้าถุงครับพี่น้องถุงละ ถุงละโลกว่าเลยครับน้องใหม่บ้าเบี้ยว ถุงละโลกว่านะครับบ้าเบี้ยวจะไปขายในหมู่บ้านนะครับได้เก้าถุงนะครับพี่น้อง อันนี้บ้าเบี้ยวสิตั้งให้หน้ารถดอกเดี๋ยว จัดการแค่นึง น้ำมันไปได้ถุงเนาะบ้าเบี้ยวนับกันนะครับ เมื่อละบ่า
ได้ ถุงนึงบ่
ได้บ่ทันบ่พอกับบ่พอละ เดี๋ยวนับกันนะครับ
ได้ถุงนึง
หน่อไม้บ้าวเบี้ยวก็ได้เก้าถุงนะครับพี่น้อง น้ำมันได้ถุงนะน้ำมัน โอ้หลายๆจัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง สามสิบสี่ สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสอง สามยี่สิบสี่ ห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
สามสิบเอ็ด
โอ้สามสิบเอ็ดถุงครับพี่น้องน้ำมันกันเลย
อ่า อ้าว จ้า
หมดแล้วเนาะ
นี่ละจ้า คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ละเนาะ
ครับนั่นแหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่าวเบี้ยวไปหาหน่อไม้มานะครับเป็นหน่อยมันก็เฮ็ดน้ำหวานเสริมพร้อมเนาะครับไปขายน้ำกันเนาะครับ
จ้า เป็นรายได้ได้ได้รายได้อีกแล้วจ้ามื้อนะ
ครับ นี่แหละครับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็ เอาน้ำหวานเอาหน่อไม้นะครับมาแพ็คให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะครับเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวจะได้เอาไปขายแล้วครับเข้าไปในบ้านมานะครับนั่นแหละ
จ้า
คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็จะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับจังใดก็ฝากพี่น้องไว้น้ำด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนาะครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวเป็ดน้อยลาพี่น้องส่ำนี้แหละครับสวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ
ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเบี้ยวหน่อยเด้อจ้า